สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผม จักรินรถปลดป้ายนะครับ หรือ คนสองอาชีพแอร์รถมือสองนะครับ วันนี้ผมมีรถนางฟ้านะครับ ผมนางฟ้าจริง ๆ เลยนะครับ ผมไม่ใช่ว่า พูดแค่ ให้มันจบๆไปนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถบอดี้สวยทั้งคันเลยนะครับ เป็นนางฟ้า ติด1 ใน 100เท่าที่ผมขายรถมานะครับ ผมไม่เคยเจอรถ ที่ได้สวยและเดิมขนาดนี้นะครับ ผมพี่น้อง นะครับเป็นรถปี 2012 นะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผมรุ่นตัว G นะครับ สวยมากพี่น้องสวยจริง ๆ นะครับ ผม สวยจนไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ เดิมสุดๆนะฮะพี่น้อง ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับ ผม ราคาใครโทรมาก่อนก็เอาไปเลยนะครับ ผม ราคาตั้งไว้ที่ 129,000 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ผมย้ำไม่รวมส่ง นะครับ พี่น้องไม่อยากเสียค่าส่งก็คือมารับเองที่บ้านนะครับ รถมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อน เป็นรถมือแรกป้ายแดง ย้ำมือแรกป้ายแดงนะครับ ผม เดิมสุดๆ ไม่มีชนไม่มีสะกิดเลยนะครับ พี่น้อง บอดี้เดิมทั้งคันนะครับ เดี๋ยวจะมาให้พี่น้องชมกันนะครับ ว่า สวยจัดขนาดไหน แม้กระทั่งตาไฟยังเป็นของแท้โรงงานเลยนะครับผมนะ ยางใหม่สี่เส้นนะพี่น้องดู นะครับเพิ่งเปลี่ยนมามันมาเลยนะพี่ยางพี่น้องเนี่ยยาง สวยมากนะครับ ยางปี 2022 นะฮะ195/65ขอบ 15 นะครับ ยางใหม่กิ๊บเลยพี่น้องครับ ราคาผมตั้งไว้ 129,000 บาทนะครับ พี่น้องไม่รวมส่งนะครับ เดิมจริงๆนะครับ บอดี้คอนโซลนะสวย ประมาณนี้เลยนะครับ แอร์นี้หนาวเลยพี่น้อง มีกุญแจสำรองสองลูก สวยนะครับพี่น้องสวย ล่าปิดกระจกปิดแอร์ไว้นั่นไหมครับบ่ได้ สวยนะครับพี่น้อง หลังคานี่สะอาดมากพี่น้องครับผมโอ้สะอาดมากนะดูแลแบบ ผมยอมรับว่าเจ้าของเขาดูแลนะมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับพี่น้องนะ จะอยู่ในตัวรถนะครับ เพดานหลังคานี่สะอาดมากนะครับผม สวยจริงๆพี่น้องครับผมเดิมมากนะ รถบ้านนี่ผมบอกว่าอายเลยนะครับพี่น้อง ตั้งไว้ที่ 129,000 บาท สวยจริงๆนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับ รีบนะครับท่านใดดูคลิปจบนะฮะไม่ต้องลังเลผมบอกเลยไม่ต้องลังเลสวยจริงๆ นะครับผมสวยจริงๆนะฮะสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ มัดจำวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกหลังก็ยังเดิมนะครับผม สวยนะพี่น้องนะ เจ้าของทำมาดีมาก สั่งกับเขากับเราเลย
ไหมสั่งไหม
นี่สั่งกับเขาเราเลย ยัง
ถึงเวลากินเลยเนาะ
เอาหลาบเอาไก่ตัว พอกินมา พอกินเดี๋ยวผมไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ นะครับสวยมากนะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ผม ภาษีไม่ขาดนะครับกระจกหน้าเดิมนะครับพี่น้อง นี่พี่น้องดูนะฮะ บอกโอ้โหห้องเครื่องก็ดูแลสะอาดมากเลยพี่น้องนะครับผม คานหน้านะครับ คานหน้านี่พี่น้องดูนะฮะเดิมทุกจุดเลยครับผม ยันฝาหม้อน้ำเดิมหมดเลยคานหน้านี่เดิม ตัวนี้นะ สีกลมกลืนมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องกับตัวถัง เดิมมากเลยนะพี่น้อง ก็คือ ฝากระโปรงหน้า เดิมนะพี่น้องทุกจุดเลยนะครับ เดิมมากพี่น้องครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่มองหารถนะฮะ บอกคำเดียวว่าสุดยอดมากนะครับผม รีบเลยนะพี่น้องนะ นี่ ครับ ที่เป็น ไม้ค้ำฝากระโปรงเดิมๆเลยพี่น้องนะครับผมเป็นระบบเบรก ABS นะฮะตัวนี้ดิส4ล้อจกไฟฟ้าเหมือนกัน บอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะน้อง ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ ดู ความเดิมเลยตัวรถ สวยเลยนะครับสวยมาก สวยจริงๆพี่น้องแล้วก็ฟ้า เดิมเลยนะครับ เดิมมาก บอกคำเดียวได้ไปไม่ผิดหวังเลยนี่ดูยางอะไรนะครับครบหมดเลย พี่น้อง ปิดเบาๆเลยพี่น้องครับไม่ต้องปิดแรง นะครับ สวยนะครับพี่น้องนะ ราคาตั้งไว้ที่ 129,000 บาทซื้อให้ลูกให้เมียให้หลานให้ลูกนะฮะคุ้มค่าแน่นอน บอกคุ้มค่าแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะ อ่ะคลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับผม หากท่านใดสนใจนะฮะก็รีบโทรมานะครับผมบอกคำเดียวว่าคุ้มค่าแน่นอน นะครับตั้งไว้ที่ 129,000 บาทนะครับเทียบกับรถบ้าน 200,000 300,000 ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ 0933736126 ครับผมรถนางฟ้าสวยจัดนะครับผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะ ประวัติเดิมเคยเป็นรถปลดป้ายหรือรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมตอนนี้เป็นรถบ้านเรียบร้อยเป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับผมไม่ได้ละขับลายมือนะฮะ รถสวยไฟฟ้าครบนะครับ สมบูรณ์ประมาณ 90% นะฮะรถคันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับสนใจนะฮะสนใจก็โทรมา 0933736126 ครับผมขอบคุณครับ